มันจะมีวันหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว และเราต้องทิ้งทุกอย่าง ทั้งญาติพี่น้อง ข้าวของ สมบัติเงินทอง ทรัพย์สินสลิงคารต่างๆ ต้องทิ้งหมด นั่นคือทุกคนต้องเดินไปสู่ความแตกสลาย แต่ตอนที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ มันก็ยังไม่สายเกินไป เราจะหาประโยชน์อะไรได้ กับลมหายใจที่ยังเหลืออยู่นี้ ความหมายก็คือก่อนที่เราจะตายนั้น เราคิดที่จะแก้ไขมันหรือยัง หรือจะให้มันฝังลากลึกลงไปอย่างนี้ ติดตามเราไปทุกภพทุกชาติ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ยอมจนตรอกจนมุม กับเรื่องของความตาย ทุกคนในสมัยไหนก็ตาม ตั้งแต่สมัยพุทธกาลหรือสมัยดึกดำบรรพ์แม้จนถึงปัจจุบันนี้ ทุกชีวิตต่างก็พากันเดินไปสู่ความตายด้วยกันทั้งนั้น หรือจะพูดได้ว่า ความตายคือเส้นชัยของทุกคนก็ไม่แปลก แต่พระศาสดาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีความละเอียดลึกซึ้งในมุมมองในวิธีคิดจะพูดได้ว่า ในสมัยนั้นท่านเป็นผู้ที่คิดนอกกรอบ คิดแตกต่างจากสิ่งที่เป็นอยู่ในสมัยนั้น ขอบข่ายประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อ ความศรัทธา ท่านคิดออกจากสิ่งเหล่านี้ไปไกลมาก ท่านมีคำถามอยู่ภายในใจว่า ทุกชีวิตล้วนเกิดมาต้องตาย แต่ถ้าไม่ตายล่ะ จะทำอย่างไร ส่วนใหญ่ทั้งในอดีตและในปัจจุบัน คนจะไม่ค่อยคิดกันในเรื่องนี้ บางคนก็ตีความหมายไปว่า ถ้าพูดเรื่องความตาย มันเป็นเรื่องอัปมงคล คนก็ว่ากันไปนู่น ส่วนใหญ่คนไม่ค่อยคิดกันเรื่องนี้ หรือไม่กล้าแม้แต่ที่จะคิด เพราะคำว่าตายมันมีความหมายที่น่ากลัว แต่บางคนเรื่องชั่วๆกลับไม่กลัวกัน เลยไม่พากันมีเวลามาคิดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องความตายอย่างไร หลายคนจึงปล่อยตัวเองตายไปอย่างเปล่าประโยชน์ ไปอย่างไร้ความหมาย คิดแต่ว่าระหว่างที่ตัวเองเดินไปสู่ความตายนั้น จะทำอย่างไรให้อยู่กินสบาย อยู่ดีมีสมบัติข้าวของเงินทอง สะสมไว้ให้ได้มากที่สุด โดยเฉพาะทุกวันนี้ สังคมวัดกันด้วยวัตถุ ไม่ได้วัดกันที่คุณงามความดี จึงพากันคิดกันได้แค่นั้น พระพุทธองค์ท่านไม่ได้ทรงคิดแค่นั้น พระองค์ทรงคิดค้นฝึกฝนตนเอง หาคำตอบให้กับตนเอง โดยการเสียสละ หลีกเล้น ปลีกวิเวก จนพระองค์ได้ตรัสรู้แจ้งเห็นจริง แจ้งในสิ่งที่พระองค์ทรงคิดค้น และฝึกฝนตนอยู่ เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ก็เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ รู้แจ้งโลกเป็นสัพพัญญูเจ้า และพระพุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้แล้ว ท่านก็ไม่ได้เก็บไว้แค่เพียงคนเดียว ท่านก็นำความรู้เหล่านั้น มาเผื่อแผ่ให้กับสัตว์โลกผู้ที่ยังข้องอยู่กับทุกข์อยู่ เพื่อให้สัตว์ทั้งหลายพ้นออกจากกองทุกข์นี้